สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง เราจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์ เราจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกได้สี่ไม้เท้า เขาบอกว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรใครที่รอนะคะ ใครที่รอไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัส ไม่ว่าจะเป็นเงินตกเบิก ไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นเงินที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เบี้ยขยันอะไรก็ตาม มีเกณฑ์ที่จะได้รับในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็น เป็นการที่เรียกว่าทุกคนต้องบอกว่า อ้าว มันก็ต้องได้รับอยู่แล้วล่ะ มันช่วงเดือนธันวาคมแต่มันเป็นการรับที่แบบดีใจ
ไม่ต้องยุ่ง
มีความสุข ได้เฉลิมฉลอง แสดงว่าตรงตามเป้าหมาย
เดี๋ยวได้โดนฟาดอีกนะ
ที่เราคาดหวังไว้ ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาบอกถึงราชาถ้วยนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel สิริกลางไพ่นะคะ
ราชาถ้วยเขาบอกว่ามีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่อาจที่จะยังไม่ได้ประกาศผลในช่วงเดือนธันวาคมนี้ อาจต้องรออีกนิดนึง อาจจะข้ามปีไปก่อน ค่อยบอกนะคะ แต่มีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า เอ่อ ใครที่ทำงานโดดเดี่ยว ใครที่ทำงานไปไกลบ้าน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับนะคะ จะได้กลับบ้าน อาจต้องรอระยะเวลาอีกสักนิดนึง ไปเฉลิมฉลองกับคนในครอบครัวได้ ไปมีความสุขกับคนในครอบครัวได้ แต่ว่ารอเวลาอีกหน่อยนึง อีกแป๊บนึงก็กำลังจะได้กลับแล้วนะคะ อาจจะได้กลับช่วงปลายปลายเดือนก็ได้ ตำแหน่งต่อมาได้ห้าถ้วย ห้าถ้วยก็บอกถึงว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรอย่าตั้งเป้าอะไรจนสูงปี๊ดเกินไปนะคะ ตั้งเป้าแต่พอประมาณแล้วคุณจะมีความสุขในสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ถ้าคุณตั้งเป้าเวอร์วังอลังการมากจนเกินไป คุณอาจจะผิดหวังเสียใจและเกิดความท้อได้ว่าทำอะไรไม่สำเร็จตรงตามเป้าหมาย นั่นเป็นเพราะคุณตั้งเป้าสูงคาดหวังสูงมากจนเกินไป เก้าถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่ามีคนรักมีคนเมตตา มีคนให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ คุณได้รับ backup ที่ดีจากความรักความเมตตาจากการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนของเรา ดังนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ใครที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณนะคะ หรือใครที่เอ่อ ถ้าเป็นเป็นหัวหน้างานซะเอง เป็นผู้ใหญ่ซะเอง เขาบอกได้เลยว่า คุณจะมีหัวหน้างานที่เหนือจากคุณเนี่ยเป็น backup ที่ดีให้กับคุณ เป็นช่วงการมีเสน่ห์นะ เป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ใครที่อยากที่จะแต่งงาน ใครที่อยากมีคู่ มีเกณฑ์ ใครถ้าถามถึงเรื่องการแต่งงานจะได้แต่งไหม ได้แต่งนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยได้แต่ง หรือถ้าใครถามว่าโสดอยากจะมีคู่ไหม มี แต่คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนค่อนข้างเจ้าเสน่ห์นะ ต้องบอกแบบนี้ จะเจอคนเจ้าเสน่ห์ แล้วคุณเองเป็นคนค่อนข้างสเปคสูง เพราะฉะนั้นนะก็ต้องดูกันดีๆ ศึกษากันดีๆก่อนนะว่า มีเจ้าของหรือเปล่านะคะ หรือว่าคุยกับเราหลายคนเนี่ย เขาตกตัดสินใจเลือกเราหรือเปล่า หรือยังเป็นแค่เพียงเผื่อเลือกก่อนนะคะ ขึ้นอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยบอกถึงความเจ้าเสน่ห์อยู่ละนะคะ เป็นช่วงจังหวะของการที่มีเสน่ห์ของชาวราศีมังกร เป็นช่วงของการที่เรียกว่าทำอะไรเนี่ย ดูไม่ค่อยขาดความกระตือรือร้นนะ หลังวันที่สิบธันวาไปแล้วเนี่ย ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ค่อนข้างขาดความกระตือรือร้น อาจจะทำอะไรเรื่อยๆเฉยๆ เพราะมันเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้ว งานอาจจะเหลือน้อยลง หรืออาจจะเป็นการที่ไปโฟกัสเรื่องความสนุกนะคะ อยากเที่ยว อยาก อยากที่จะ รีแลกซ์บ้าง ดังนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นการที่เหมือนทำอะไรแบบ ไปเรื่อยๆ ไม่กระตือรือร้นมากนะ สองถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าโอ้โห ไพ่เจ้าเสน่ห์มากนะ ต้องบอกก่อนเลยว่า ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ไพ่เจ้าเสน่ห์ขึ้นทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่ใครอยากมีคู่ได้คู่ แต่ถ้าใครกำลังคิดที่จะลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อนได้นะนะคะ แต่ต้องไม่ คือเดือนธันวาคมนี้เขาเรียกว่าพูดคุยกันไปก่อน ติดต่อพูดคุยกันไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจทำในช่วงเดือนธันวาคม เพราะมันเป็นเดือนส่งท้ายปี ไปไปเริ่มต้นปีหน้านะคะ ไปเริ่มต้นปีหน้าจะดีจะดีกว่า ได้ ได้ เอ่อ เขาเรียกว่าได้หุ้นส่วนที่โอเคไปกันได้ดี อาจจะมีเกณฑ์ของการทำธุรกิจนำเข้าส่งออกได้ หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตพลิกฟื้นสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ใครที่ชีวิตย่ำแย่มา ทั้ง สิบเอ็ด เดือน ตั้งแต่มกราถึงพฤศจิกาชีวิตย่ำแย่เข้าธันวาปีนี้กำลังที่จะพลิกฟื้นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตกำลังจะเริ่มดีขึ้น แต่ใครที่ดีมาโดยตลอดเนี่ย ในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจที่จะ drop ลง อาจที่จะดิ่งลงสักนิดนึง ดังนั้นน่ะ การที่เราจะไปลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็ตาม อย่าพึ่งในเดือนธันวาคมนี้รอข้ามปีไปก่อนนะคะ ระมัดระวังความเครียด ระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีจากคนรอบๆข้างนะคะ จากเพื่อนฝูง จากคนที่เราไว้วางใจ หรือจากคนที่เราเคยให้การช่วยเหลือแล้วเขาขอความช่วยเหลือเราแล้ว เราช่วยเหลือเขาไม่ได้เต็มที่ตามที่เขาต้องการ เขาก็อาจจะเอาเราไปติฉินนินทาใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีจากคนรอบๆตัวด้วย ทำให้เราเนี่ยเสียหายนะคะ ทำให้เราเกิดความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ อย่าคิดลบ อย่าคิดมโนไปเอง มีอะไรต้องถามนะคะ ต้องถามต้องคุยต้องเคลียร์ มันถึงจะได้ความจริงมากกว่าไปคิดมโนต่อยอดเอาเอง เอ่อ <coughs> ไพ่เดทนะคะ ติดกับหนึ่งเหรียญ เขาบอกถึงการที่เรียกว่า ในช่วงหลังวันที่ สิบห้า ธันวาไปแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ของการทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการนำเข้าส่งออก หรืออาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ความทุกข์ความเครียดของผู้อื่น หรืออาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับบางคน บางคนก็ให้ระมัดระวังการที่จะถูกปลดออกจากงานโดยที่ไม่ได้คาดคิดจากการที่ตัวเราเองอ่ะทำอะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ทำอะไรไม่เต็มที่อาจที่จะไม่ได้ขยันเต็มที่ ถึงแม้คุณจะมีแบ็กอัพที่คอยช่วยเหลือคุณแต่จังหวะชีวิตของคุณเนี่ย ถ้าบางคนอ่ะเป็นอะไรที่ชอบพูดประชด ชอบเหน็บแนม มันก็จะถูกเจ้านายหรือหัวหน้างานที่มีอำนาจเหนือกว่า เจ้านายของเราเนี่ยปลดคุณออกกลางอากาศได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะ ไพ่ใบต่อมาบอกถึงช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ธันวาไปแล้วเนี่ยชีวิตเริ่มดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ บอกแล้วชีวิตจะมีเกณฑ์พลิกฟื้น เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ธันวาไปแล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโตหรือมีโอกาสที่จะได้โบนัส เงินปันผล เงินตกเบิก เงินค่าตอบแทนเงินชดเชยต่างๆ ที่เรารอมาเรารอมาเนี่ยจะได้ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบ ไปแล้ว พอได้แล้วเป็นไง มีเกณฑ์ของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ของการเดินทางและจังหวะของเราเนี่ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีเสน่ห์อยู่นะ เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการเดินทางก็อาจที่จะระหว่างการเดินทางอาจจะไปเจอคนถูกอกถูกใจเข้าสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าได้ใช้เงินก้อนโตก็คือ มีเกณฑ์ของการเที่ยวแล้วกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั่นแหละนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะเรายังมีภาระหน้าที่ที่ยังต้องแบกรับความรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างเยอะสำหรับชาวราศีธนูเอ่อชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรนะคะเขาบอกว่าปัญหาต่างๆการแบกรับต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นหนี้สินระยะยาวที่เราต้องแบกรับเพราะฉะนั้นน่ะอย่าใช้เงินจนเกินตัวอย่าไปกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจนกระทั่ง ภาระที่เราแบกรับอยู่เราลืมไปแล้วมันจะทำให้เราอะถูกฟ้องล้มละลายได้นะคะ ตำแหน่งต่อมาอย่าเอาตัวเราไปเทียบกับใครนะคะอย่าเอาตัวเราไปเทียบกับใครหรืออย่าเอาคนที่เรารักไปเทียบกับใครหรืออย่าเอาผลงานหรือการตัดสินของเจ้านายหัวหน้างานมาเทียบเอาตัวเราไปเทียบกับคนอื่นว่าทำไมทีคนนั้นเจ้านายหัวหน้างานให้อย่างนั้นให้อย่างนี้ทำไมเราให้แค่นี้ทำไมคนอื่นได้กว่าเราจะได้มากกว่าหรือเราจะได้น้อยกว่าถ้าเราได้ก็ถือว่าเราดีแล้วอย่าไป อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคาดหวังสูงอย่าไปเทียบกับใครจะมีความสุขมากกว่าไพ่ใบสุดท้ายจึงสรุปว่า The Star นะคะ The Star คุณเองเนี่ยมีความโดดเด่นเฉพาะตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความโดดเด่นเฉพาะตัวของคุณเนี่ยขุดเอาขึ้นมาใช้กับการทำงานนะคะกับเจ้านายกับหัวหน้างานเพื่อที่จะได้ให้เขาอะมองเห็นความโดดเด่นมองเห็นศักยภาพในตัวคุณแต่ต้องบอกก่อนว่าสำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยสิ่งที่ทำแล้วมันจะ เห็นเงินมากอ่ะคือการทำงานแบบรับเป็นจ็อบๆนะคะไม่ใช่งานลากยาวแต่ถ้างานรับรับเป็นจ็อบๆไปเนี่ยบอกได้เลยว่าจะสร้างผลงานจะสร้างเงินให้คุณได้เยอะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว สำหรับชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเองมาดามจะมาดูเป็นหัวข้อหัวข้อไปเรื่องการงานนะคะเรื่องการงานในช่วงต้นเดือน ในช่วงต้นเดือนจัดว่าดี มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ ถ้าใครที่ทำงานแล้วอยู่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆหรืออาจจะอยู่เกาะหรืออาจที่จะต้อง อยู่ต่างประเทศมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางกลับมาหาครอบครัวกลับมาอยู่กับครอบครัวได้เที่ยวด้วยกันเพียงแต่ว่าเราอาจที่จะอย่าเพิ่งตั้งเป้าสูงเกินไปกับการที่ ที่เราเอ่ออย่างเช่นว่า มันสิ้นปีแล้วมันปลายปีแล้วเราจะได้กลับละไปหาครอบครัวแล้วน่าจะได้ค่าชดเชยเท่านั้นเท่านี้อย่าตั้งเป้าสูงนะถ้าตั้งเป้าสูงอาจจะผิดหวัง ถ้าเราไม่ตั้งเป้าสูงมากนักอ่ะคุณก็จะรู้สึกว่าเอ้ยมันก็ได้อย่างที่เราคิดนะคะเพียงแต่ว่าเรื่องการงานของคุณเนี่ยมันจะโดดเด่นตอนช่วงต้นเดือนสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะดู drop ๆดูเงียบๆไปหรืออาจจะมีปัญหาระหว่างทางอาจจะมีการที่เรียกว่าเพื่อนฝูงมาชวนลงทุนร่วมหุ้นแต่อย่าพึ่งนะคะ ตกลงพูดคุยกันตอนนี้ไปก่อนไปเริ่มต้นปีหน้าปีหกแปดจะดีกว่านะคะ การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่นอีกทีก็เกิดช่วงปลายปลายเดือน เหมือนกำลังที่จะปิดจ็อบละกำลังจะปิดเอ่อ จะตัดยอดส่งท้ายปีกันแล้ว ก็เรียกว่ามีความโดดเด่นขึ้นมา เพียงแต่ว่างานที่โดดเด่นของคุณเป็นงานจ็อบมากกว่าเป็นงานลากยาว ใครที่ทำงานเป็นจ็อบจ็อบจบเป็นงานงานไปเนี่ย ถือว่าได้เงินค่อนข้างดีนะ แต่ถ้าใครทำงานลากยาวอย่างเช่นงานประจำอ่ะมันเป็นงานลากยาว คุณได้เงินตายตัวอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับคุณจะได้โบนัสไหม คุณจะได้เบี้ยเลี้ยงไหม คุณจะได้เงินค่าเอ่ออะไรนะ ค่าเบี้ยขยันไหมเออบางคนเนี่ยโอ้ยตอนจะสมัครงานมันพูดดูดีมีนู่นมีนี่ พอเข้าไปจริงๆมันเหลือแค่โบนัสแค่เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถามว่าได้ไหมมันได้อยู่ แต่มันได้แต่ว่ามันไม่คุ้มกับไอ้ที่ หรือมันอาจจะเป็นว่าเราอ่ะมีภาระหน้าที่รับผิดชอบเยอะ มันก็เลยมีความรู้สึกไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ทีนี้ถ้าตำแหน่งนี้มามองถึงเรื่องความรักสำหรับคนโสดก็บอกแล้วว่าเป็นช่วงมีเสน่ห์มีคนเข้ามาแน่นอนและมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน อยู่ที่เราจะตัดสินใจดูให้ดีๆว่าเราชอบคนมีเสน่ห์เจ้าชู้พูดเก่ง หวานล้อมเก่งคุยเก่งเอ่อเอาอกเอาใจเก่ง อันเนี้ยคุณก็จะต้อง ทุกข์ใจ แต่ส่วนบางทีถ้าคุณอาจจะเจอคนที่ประเภทพูดน้อยๆนะคะ ไม่ค่อยพูดเยอะอะไรเท่าไหร่ หรืออาจที่จะพูดมาก็ ไม่ได้สร้างความหวังไม่ได้ตั้งเป้าอะไรให้กับเราสูง แต่ถึงเวลาก็สามารถทำให้เราได้จริงๆจังๆ ก็มีแต่คนเหล่านี้จะคารมดีสู้คนที่มีครอบครัวแล้วไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรมีเกณฑ์พบรักกับชาวต่างชาติด้วยนะ ตำแหน่งต่อมามาดูตำแหน่งความรักสำหรับคนมีคู่ความรักสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรภาระค่อนข้างเยอะนะคะภาระความรับผิดชอบในครอบครัวค่อนข้างเยอะ มีเรื่องใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปนะคะ แล้วชอบเอาตัวเองครอบครัวของตัวเองไปเทียบกับครอบครัวคนอื่น ดังนั้นชาวราศีธนูหรือลัคนาเอ๊ขออภัย ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรอย่าไปมอง อย่าเอาครอบครัวเราไปเทียบกับครอบครัวคนอื่น เพราะแต่ละคนเนี่ยบางทีครอบครัวคนอื่นในจุดที่เรามีเขาก็ไม่มี ในจุดที่เขามีเราก็ไม่มีเราอย่ามัวแต่ไปชื่นชมคนอื่น เพราะสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา เราต้องชื่นชมไว้บ้างนะคะ ตำแหน่งต่อมา <coughs> เอ่อสุขภาพ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งนะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องการเป็นเอ่อโรคอ้วน ใครที่กินเก่ง หรือบางคนนี่บอกโอ๊ยกินเก่งก็จริงแต่ฉันไม่อ้วนระวังคนที่กินแล้วไม่อ้วนไขมันอุดตันเส้นเลือดได้นะคะ ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้ ระวังเกี่ยวกับเรื่องความเครียดเอ่อไมเกรน แล้วก็ ปวดหลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขา ระวังเกี่ยวกับน้ำกัดเท้า เอ่อ ภูมิแพ้ต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเลือดตกยางออกไม่มีนะนะคะ ตำแหน่งนี้ถ้ามาดูถึงเรื่องโชคลาภ โชคลาภมาดามจะบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นเดือนมาก็มีก็มีโอกาสที่จะมีโชคลาภแล้ว แต่ว่าไอ้ที่ออกออกอากาศนี่มันอาจจะเลยต้นเดือนแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ในช่วงวันที่สิบหกล่ะ ถ้าในช่วงวันที่สิบหกเนี่ย ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ในนี้ไม่มีโชคลาภนะ ต้องบอกก่อนนะ ในนี้ไม่มีโชคลาภ แต่บางทีนะวาสนาของแต่ละคนเนี่ย มันอาจจะเป็นลัคนาช่วยเสริม ปีเกิดช่วยเสริม หรือวันเกิดช่วยเสริม ก็จะทำให้คุณมีโชคลาภขึ้นมาได้ แต่ไม่มากนัก แต่ที่สำคัญจะได้ลาภสัตว์สองเท้าซะมากกว่า เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะ ได้ลาภสัตว์สองเท้าเป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นชาวต่างชาตินะคะ สามารถ support ดูแลชีวิตคุณให้ได้รับความสุขความสะดวกสบายได้ สุขภาพบอกไปแล้วเนาะ เอ่อ เบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งโรคอ้วน เอ่อ ออฟฟิศซินโดรม หลังบ่าไหล่เอวสะโพกต้นขาน้ำกัดเท้าภูมิแพ้ นะคะ อืม อุบัติเหตุไม่มีนะคะ โชคลาภพูดไปแล้ว อืม พูดซ้ำอีกนะเนี่ย อ่ะ ทีนี้สำหรับ ชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรเราควรไปทำบุญลงศพ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพื่อเสริมนะคะ เพื่อเสริมให้ชีวิตเราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ดีมากขึ้น อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้ากรรมนายเวรจะได้อโหสิให้กับเรา และอนุโมทนาบุญให้กับตัวคุณ เลยไปสักนิดหนึ่งไปไหว้พระแม่ธรณีบิดมวยผมไปฝากสิ่งที่ไม่ดีในปีหกเจ็ดไว้กับพระแม่ธรณี ให้เหลือแต่สิ่งที่ดีๆติดตัวเรากลับไปพบมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่ความรักความเมตตา มีแต่ความก้าวหน้า การงานรุ่งเรืองเหนือผู้อื่นนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังขจรไกลไปเติมน้ำมันตะเกียง ไปไหว้ศาลหลักเมือง เติมน้ำมันตะเกียงที่ศาลหลักเมืองนะคะ เพื่อเสริมให้คุณมีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงาน พบแสงสว่าง คนเห็นออร่าของคุณ ใครๆก็อยากที่จะมาติดต่อธุรกิจ ใครๆก็อยากที่จะมาติดต่องานกับคุณ ใครๆก็รักใคร่เมตตาคุณได้ เติมน้ำมันตะเกียงที่พระประจำวันเกิด แล้วไปเติมเหลือไว้ครึ่งขวดไปเติมที่ตรงน้ำมันตะเกียง เอ่อ สะเดาะเคราะห์นะคะ มีเวลาก็ข้ามไปไหว้วัดพระแก้ว ไหว้วัดพระเชตุพน วัดโพ ไหว้พระนอนนะคะ แล้วก็ลงเรือข้ามฟากไปไปไหว้วัดระฆัง เพื่อเสริมเรื่องชื่อเสียงนะคะ เกียรติยศชื่อเสียงของเรา ไปสวดชินบัญชรสิบจบที่ในโบสถ์นะคะ ตรงสมเด็จพุทธาจารย์โต แล้วก็ขอพรจากท่านขอแค่เพียงข้อเดียวพอนะนะคะ แล้วเลยไปวัดกัลยา ไปไปไหว้ ไปไหว้ เอ้ย วัด วัดอรุณก่อน ไปไหว้วัดอรุณ ไปลอดอุโมงค์ สะเดาะเคราะห์นะคะ แล้วก็ไปไหว้พระประธานที่วัดอรุณ เพื่อที่จะได้คำว่าอรุณน่ะ ความเจริญรุ่งเรือง การเริ่มต้นใหม่ๆที่ดี เริ่มต้นปีหน้าฟ้าใหม่ เริ่มปีใหม่ พบแต่ความรุ่งเรืองนะคะ ไปไหว้วัดกัลยาเพื่อที่จะได้มี เอ่อ บริวารนะคะ เพื่อนฝูงบริวารที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณเนี่ย ให้อยู่ติดตัวคุณอยู่ข้างๆตัวคุณ เพื่อเสริมกันด้านหน้าที่การงาน กัลยาณมิตรที่ไม่ดีที่หวังเข้ามาเกาะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา ปัดเป่าออกไปให้หมดจากชีวิตเรานะคะ ก็เป็นอันว่าชีวิตคุณก็จะดี สวดมนต์ข้ามปีด้วยนะคะ จะยิ่งดีหนักเข้าไปใหญ่เลย จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรและลัคนามังกรแล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง ใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามณัชคนอ่านดวง สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ